สวัสดีครับทุกคน เจอกันอีกแล้วจ้า <laughs> เออคลิปนี้เกิดจากการที่ผมนั่งถ่ายข่าว Met Gala ประจำปี สองพันยี่สิบหก อยู่แบบชิวๆในขณะที่ผมก็นั่งอ่านข่าวเกี่ยวกับเรื่องนี้ไปเรื่อยๆ อยู่ๆ ผมก็ดันไปสะดุดตากับประโยคนึง LISA Host Committee Met Gala สองพันยี่สิบหก ผมนี่แบบ oh my god เดี๋ยวนะ นี่มันไม่ใช่แค่แขกร่วมงานนะ เธอไม่ใช่แค่ได้รับเชิญไปเดินพรมแดงแบบสวยๆ แต่อือหือ LISA มีรายชื่อเป็นหนึ่งใน Host Committee เลยครับทุกคน และแบบโอ้โห ทุกคนคิดดู ขนาดคนดังระดับโลกบางคน แค่ได้ชื่อว่ามีรายชื่อเชิญไปงาน Met Gala ยังเอาไปเขียนประวัติได้ยันลูกบวช <laughs> แต่นี่ LISA เธอไม่ได้ไปยืนถ่ายรูปเฉยๆ เธอไม่ได้ไปงานนี้เพียงแค่เดินพรมแดงแล้วกลับบ้าน แต่เธอได้เข้าไปอยู่ในกลุ่มคนที่ Met กับ Vogue ใช้ชื่อเป็นหน้าเป็นตาของงานนะคิดดู เอิมแล้วพอผมไล่อ่านคอมเมนต์ต่อเท่านั้นแหละครับ โอ้โห ชาวเน็ตนี้แตกแตนนะพูดเลย <laughs> แฟนๆ ก็ต่างชื่นชมเธอกันยกใหญ่ ทั้งสื่อในประเทศและสื่อต่างประเทศต่างก็ยกย่อง LISA ในขณะที่บางคนถึงกับพูดว่าเอิม LISA นี่แบบไม่ใช่แค่ศิลปินแล้วนะ แต่เธอมีความเป็น cultural icon ชัดๆ เออแปลเป็นไทยก็อารมณ์ประมาณว่า LISA เหมือนกับเป็นตัวแทนของยุคสมัย ซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเลยครับที่ใครๆจะยกย่อง LISA ขนาดนี้ เพราะ Met Gala มันไม่ใช่งานแฟชั่นธรรมดาไง แต่มันคืองานที่คัดคนเข้าร่วม ไม่ใช่ว่าใครจะสามารถเข้าร่วมได้นะจ๊ะสาว <laughs> จะต้องเป็นคนที่มีอิทธิพลต่อวัฒนธรรมร่วมสมัยจริง ๆ และได้รับการเคาะรายชื่อจากป้าแอนนาเท่านั้น ดังนั้นครับเอ่อการที่ LISA มีรายชื่อเป็นถึงหนึ่งใน Host Committee ได้ โอ้โห ผมบอกเลยว่ามันไม่ใช่เรื่องฟลุก ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ และไม่ใช่เรื่องที่คนดังคนไหนจะมีรายชื่อเข้าไปได้ง่าย ๆ อย่างแน่นอน เอ่อทีนี้เนี่ยในขณะที่ผมกำลังนั่งอ่านความเห็นของชาวเน็ตไปเรื่อยๆ อารมณ์แบบกำลังอ่านไปเพลินๆ ชื่นใจแทน LISA ครับ เพราะแบบมีคนชื่นชม LISA เยอะมากครับทุกคน และอยู่ดีๆ ก็ดันมีความเห็นหนึ่งเด้งขึ้นมา เออพอผมได้อ่านปุ๊บ ผมนี่ถึงกับชะงัก วางมือถือ เงยหน้ามองเพดาน แล้วในหัวมีคำเดียวเลยครับว่าอีหยังวะ หลังจากนั้นครับ เสียงในหัวก็ดังขึ้นมาว่า เออเข้าใจผิดอะไรหรือเปล่าจ๊ะ sis มันเป็นแบบนี้ครับทุกคน เรื่องของเรื่องคือ ในขณะที่คนทั้งโลกกำลังชื่นชมใน taste แฟชั่นระดับเทพของ LISA ที่สามารถพิชิตใจป้าแอนนาวินทัวร์ได้สำเร็จ จนเธอมีรายชื่อเป็นหนึ่งใน Host Committee ของงาน Met Gala สองพันยี่สิบหก แต่อยู่ดีๆ ความเห็นนี้ก็โผล่มา ความเห็นที่บอกว่า เอิมเรื่องปกติค่ะ ก็เป็นตัวแทนของ LV ส่งไปเพราะเป็น GBA ซาบรีนาก็เช่นเดียวกัน งาน Met Gala เป็นงานการกุศลของพวกแบรนด์แฟชั่น เน้นสร้าง connection กัน เราเห็นเขาแค่เดินพรมแดง กิจกรรมข้างในงานไม่เปิดเผย สื่อก็เข้าไม่ได้ เออ อันนี้เป็นความเห็นของชาวเน็ตคนหนึ่งนะครับ ซึ่งพอผมอ่านจบเท่านั้นเลยครับ ผมก็แบบ เอ๊ะ <laughs> เอ๊ะอีกที เอ๊ะอีกสักรอบ แล้วอยากถามกลับไปมาก มันปกติตรงไหนจ้าสาว คือเอ่มถ้าใครเป็น จี บี เอ แบรนด์ไหน แล้วแบรนด์สามารถส่งเข้าไปเป็น Host Committee ได้หมดทุกคน โอ้ my god งั้นทุกปีเราคงได้เห็น จี บี เอ แบรนด์ดังทั่วโลก มานั่งเรียงหน้าเป็น Host Committee กันเป็นร้อยคนแล้วสิครับ และไอ้ที่เขาบอกว่างานนี้เป็นงานการกุศลของแบรนด์แฟชั่น เออผมขออนุญาตเบรกเบาๆ แบบไม่ให้กระทบจิตใจกันนะครับ <laughs> Met Gala คืองานระดมทุนของ The Met Museum ไม่ใช่งานแฟชั่นโชว์รวมญาติแบรนด์ดังจ้าสาว ที่ใครอยากเข้าหรืออยากส่งใครไปก็ทำได้ เพราะสุดท้ายก็ต้องขึ้นอยู่กับป้าแอนนาอยู่ดี และการที่ LISA มีรายชื่อเป็น Host Committee เนี่ยนะ ผมบอกเลยครับว่ามันไม่ใช่เรื่องปกติแน่นอน แล้วหลังจากนั้นครับก็มีชาวเน็ตจำนวนมากเข้าไปคอมเมนต์กันสนั่นใต้โพสต์นั้นเลย อารมณ์แบบเป็นเรื่องปกติจริงเหรอ ปกติอะไรยังไง <laughs> ในขณะที่กำลังโต้เถียงกันอยู่ครับ จากนั้นก็มีคำถามหนึ่งที่แทงใจสุดๆ จนผมยกให้เป็นคำถาม เอ็ม วี พี ของคอมเมนต์นี้เลย มีชาวเน็ตคนหนึงเขาถามไอ้ที่บอกว่าเป็นเรื่องปกติครับว่า เออถ้าแบบนั้น แล้วทำไมอย่างเจนนี่ โรเซ่ ซึ่งก็มาร่วมงาน Met Gala มากกว่า LISA อีก และทั้งสองก็เป็น จี บี เอ ให้กับแบรนด์ใหญ่เหมือนกัน แล้วทำไมถึงไม่เคยได้เป็น host ของ Met Gala เลยล่ะ โอ้โห นี่แหละครับทำไมผมถึงยกคำถามนี้ให้เป็น เอ็ม วี พี เพราะคำถามนี้ทำให้ทุกอย่างมันชัดขึ้นมาทันที เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะถ้าแค่คนดังที่เป็น brand am หรือเป็น จี บี เอ ที่แบรนด์ใหญ่ส่งมา แล้วจะสามารถได้เป็น host ของ Met Gala กันง่ายๆ ผมว่านะ รายชื่อ Host Committee คงแน่นยิ่งกว่ารายชื่อแขกร่วมงานแล้วล่ะจ้า <laughs> ความคิดเห็นของผมนะ ผมมองว่าเออการที่คุณเป็น จี บี เอ คือแบรนด์เขาเลือกคุณไง แต่การที่คุณจะได้เป็น Host Committee คือเอ่อ Met Gala และป้าแอนนาเป็นคนเลือกจ้า ต่อให้คุณจะเป็น จี บี เอ ของแบรนด์ดังขนาดไหน หรือคุณจะดังคับฟ้ามายังไงก็ตาม แต่ถ้าป้าแกไม่สน ไม่เลือก ไม่ใส่ใจก็เป็นอันจบ หลังจากนั้นครับทุกคนเจ้าของคอมเมนต์ก็ยังไม่ท้อ นางรีบตอบกลับอย่างมั่นใจมากว่า แล้วมันไม่ปกติตรงไหนคะ ตำแหน่งพวกนี้มัน random ทุกปีอยู่แล้ว ก็ไม่ได้บอกว่า จี บี เอ ทุกคนจะถูกเลือก แต่คนที่ถูกเลือกก็ต้องเป็นคนที่เกี่ยวข้องกับแฟชั่น เช่น เป็น จี บี เอ เป็นคนที่สร้างกระแสออนไลน์ Publicity ได้ และที่บอกว่าไม่แปลกก็เพราะปีที่แล้ว LISA มาเดินพรมแดง ถือเป็นหนึ่งในเซเลบที่ถูกพูดถึงมากที่สุด เอาแค่คนไทยที่ปั่นกระแส ก็ทำให้อีป้าแอนนาหันมามองแล้วค่ะ คนอื่นที่ยกตัวอย่างมาต่อให้มาบ่อย แต่อาจสร้าง Impact ไม่กว้างพอ เขาก็ไม่ choose เอ่อพอผมอ่านมาถึงตรงนี้นะครับ บอกตรงๆเลยเสียงในหัวผมเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆเลยครับ <laughs> แบบใช่เหรอวะ เออ host committee เนี่ยมัน random ทุกปีจริงเหรอวะ คือถ้ามัน random จริงนะผมขอถามหน่อย เออ แล้วมันจะสุ่มด้วยอะไรอ่ะ จับฉลากเอาเหรอ และก่อนที่ผมจะถูกข้อมูลเหล่านี้เข้าครอบงำ ผมเลยเสียเวลาไปเผือกเพื่อให้รู้ข้อมูลจริง ๆ ดีกว่า อารมณ์แบบผมจะไม่เชื่อข้อมูลของเธอคนนั้นที่มั่นมาตอบคอมเมนต์แบบมั่นใจอีกต่อไปแล้ว <laughs> โอเค หลังจากที่ผมไปเผือกแบบหาข้อมูลมาพักใหญ่ ซึ่งก็เบิกเนตรผมมาก และทำให้ผมได้รู้ว่าครับ ตำแหน่ง Host Committee ที่ Met Gala เขาเลือกเนี่ย ไม่ใช่แค่แขกรับเชิญที่เชิญมาร่วมงานแต่อย่างใด ไม่ใช่แค่คนดังที่มาเดินพรมแดงหรือมายืนโพสสวยๆในงานแล้วกลับบ้าน แต่คือคนที่อยู่ฝั่งหลังบ้านเชิงแนวคิดของงานนี้ครับ นั่นหมายความว่าไอ้ที่เราเห็นคนดังโพสท่าสวยๆบนพรมแดงงาน Met Gala ที่เราดูว้าวกันเนี่ย มันไม่ได้เกิดจากการที่ใครอยากจะใส่อะไรก็ใส่ได้ครับ แต่มันเกิดจากการคิด การวางทีม การวางทิศทาง วางภาพรวมล่วงหน้ากันยาวนานเป็นปีๆ แล้ว Host Committee เนี่ยแหละ คือหนึ่งในกลุ่มที่เข้าไปทำหน้าที่ตรงนั้น ทั้งร่วมกำหนดโทนและภาพรวมของงานที่จะเกิดขึ้น เพื่อช่วยกันคิดว่าปีนี้ Met Gala ควรสื่อสารอะไรกับโลก ควรสะท้อนวัฒนธรรมแฟชั่นหรือประเด็นร่วมสมัยในมุมไหนบ้าง ภาพจำบนพรมแดงควรออกมาเป็นแบบไหน เอิมนี่แหละครับ คือเหตุผลว่าทำไมตำแหน่ง Host Committee ถึงไม่ใช่ตำแหน่งที่สามารถ Random กันได้ เพราะคุณไม่ได้แค่ไปเดินพรมแดงโชว์ แต่คนที่มีชื่อในตำแหน่งนี้ได้ เข้าใจวัฒนธรรม เข้าใจแฟชั่นในระดับแนวคิด และเป็นบุคคลที่โลกเชื่อว่ามุมมองของคุณมีน้ำหนัก นอกจากนี้ครับ Host Committee ยังมีบทบาทในเรื่องการเสนอรายชื่อว่า ใครควรอยู่ในงานปีนี้อีกด้วยครับ และสิ่งที่สำคัญที่สุดอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือ ตำแหน่งนี้ไม่ได้อยู่หลังบ้านเพียงอย่างเดียว แต่ยังเป็นตำแหน่งที่เป็นหน้าเป็นตาของงาน หรือที่เขาเรียกกันเท่ๆว่า symbolic role ทีนี้เนี่ยหลายคนคงสงสัยว่า อ้าว แอด แล้วตกลงการที่ LISA มีรายชื่อเป็นหนึ่งใน Host Committee แล้วมันดียังไง ผมจะอธิบายแบบนี้ครับว่า และการที่ใครก็ตามที่มีรายชื่ออยู่ใน Host Committee นั่นเปรียบเสมือนว่าทาง Vogue และ Met Museum ได้การันตีว่าคุณคือบุคคลที่เชื่อถือได้ในเรื่องแฟชั่น มีน้ำหนัก และมีความสามารถกำหนดทิศทางแฟชั่นในอนาคตได้นั่นเองครับ เอ่อ ถ้าอธิบายให้เห็นภาพเลยคือ ก่อนที่คนดังจะมีชื่อในตำแหน่ง Host Committee อารมณ์จะเหมือนคนดังที่แฟชั่นโลกจับตามอง แต่ในขณะเดียวกัน หลังจากที่มีชื่อใน Host Committee คนดังเหล่านั้นจะกลายเป็นคนที่แฟชั่นโลกยกย่อง และต้องให้เครดิตอะครับ ดังนั้นการได้เป็น Host Committee มันไม่ใช่แค่ข่าวดังเพียงข้ามคืน แต่มันคือสถานะใหม่ในระบบแฟชั่นโลก พูดแบบชัดๆเลยก็คือ Vogue และ Met กำลังบอกคนทั้งโลกว่า ถ้าจะพูดถึงแฟชั่นและวัฒนธรรมของยุคนี้ คนคนนี้มีสิทธิ์พูดจ้า และเสียงของเขามีน้ำหนัก เพราะผ่านการรับรองมาจากฉันแล้ว ทีนี้เนี่ยพอผมไปหาข้อมูลทั้งหมดนี้มา ผมก็ได้คำตอบที่ชัดเจนมากเลยครับว่าเอ่อการได้รับเลือกให้เป็น Host Committee ได้ มันไม่ใช่เรื่องปกติจ้าสาว <laughs> และตำแหน่ง Host Committee ไม่ใช่ได้จากการ Random แน่นอน โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้จ้า ถ้าชอบก็กดไลค์ให้ด้วย ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องกด จะได้ไม่ต้องเข้ามาฟัง <laughs> ขอบคุณที่รับชมและติดตาม ขอบคุณครับ